สวัสดีครับกลับมาพบกับแปะอีกครั้งนะครับในเพจแปะปากมากนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับทางด้านยูฟ่านะครับก็ไม่สามารถจะทานกระแส นะครับเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ไปได้นะครับต้องทำการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการเปิดทางให้ ทางลีกต่างๆนะครับที่จะ อยู่ในช่วงระหว่างการที่พักเบรกนะครับเพื่อหลบภัยต่างๆนานาต่างๆเหล่านี้นะครับกลับมามีลุ้นในการที่จะมาเตะกันต่อให้จบ โปรแกรมของฟุตบอลลีกแต่ละประเทศในซีซั่นนี้ให้ได้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ดูตามสถานการณ์ว่าจะเอากันอย่างไรแต่นี่แหละครับอย่างที่แปะเคยบอกไว้เสมอว่า ทางออกที่มันดูดีที่สุดนะครับแล้วก็มันน่าจะ มีความเป็นไปได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถจะขับเคลื่อนกันต่อไปได้นั่นก็คือการเลื่อนศึกยูโร สองพันยี่สิบ ออกไปนะครับหลังจากนั้นแล้วหลังบ้านจะโล่งแต่ละลีกจะเอากันอย่างไรจัดโปรแกรมกันอย่างไรก็จะได้มีวิธีการดำเนินการของตัวเองต่อไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่สวยงามที่สุดนั่นหมายความว่าการประชุมนะครับของทีมในระดับพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะเอาอย่างไรนะครับเกี่ยวกับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็พอจะมีทิศทางที่เป็นไปได้ดีขึ้นแล้วนะครับสมมุติว่า มีการนะครับ ยกมือเพื่อจะขอโมฆะ การแข่งขันฟุตบอลในฤดูกาลนี้ไปจริงๆนะครับก็ถือว่า เหตุผลมันรองรับน้อยลงไปพอสมควรหรือเปล่านะครับเนื่องจากยูฟ่าเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันของตัวเองออกไปเป็นปีหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ความเป็นไปได้มันไม่ใช่มีแค่การโมฆะไม่โมฆะอย่างเดียว ทางออกอื่นให้เลือกมันก็มีให้เหมือนกันและถ้าสมมุติว่ามีการปล่อยนะครับมีการให้ โหวตสำหรับการโมฆะอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับเราลองมาดูกันว่าโอกาสที่จะมีคะแนนถึงสิบสี่คะแนนเนี่ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับเพราะทั้งหมดสิบแปดทีมต้องการ สิบสี่ทีมที่เห็นด้วย นะครับถึงจะมีการโมฆะผลการแข่งขันทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูโปรแกรมนะครับนอกจากลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนแล้วลิเวอร์พูลไม่ยอมให้โมฆะแน่ทีมที่หนึ่งนะครับ ต่อมามีทีมอะไรบ้างนะครับที่คิดว่าจะไม่อยากให้มีการโมฆะการแข่งขันครั้งนี้ ก็คือสองเลยนะครับนับไปเลยคือเลสเตอร์ซิตี้แน่ๆเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลนี้มาดีนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับสามของตารางการแข่งขันมีลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่เลสเตอร์จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเลสเตอร์ซิตี้เองก็ไม่อยากให้มีการโมฆะการแข่งขันฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับต่อมามีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่คล้ายๆกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับปีนี้เลสเตอร์ เปิดฉากฤดูกาลมาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจากทีมที่เต็งหนึ่งนะครับที่จะตกชั้นไปสู่แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า เล่นไปเล่นมาตอนนี้พวกเขามีลุ้นผลงานโควต้าฟุตบอลยุโรปอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือว่าการลุ้นของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยมีลุ้นถึงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เลยทีเดียวไม่ใช่เฉพาะลุ้นโควต้าโควต้ายูป้ายูโรป้านะครับแชมเปี้ยนส์ลีก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีลุ้นกับเขาเหมือนกันตามเข้ามาด้วยอันดับสี่คือวูฟแฮมตันสถานการณ์เดียวกันกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาไม่อยากให้ มีทีมมีการโมฆะผลการแข่งขันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ มันมีไม่มากที่พวกเขาจะมีโอกาสไต่อันดับกันขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ อีกทีมหนึ่งทีมที่ห้านะครับเบอร์ลี่เบอร์ลี่นี่ตอนนี้กำลังลุ้นไปยูโรป้าลีกอยู่จากผลงานที่ไม่ค่อยดีนักนะครับล่าสุดผู้จัดการทีมก็ได้ รางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปอีกนะครับเบอร์ลี่กำลังขยับไต่อันดับของตัวเองขึ้นมามีคะแนนทิ้งห่าง วูฟแฮมตันเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับพวกเขาเองก็ได้ลุ้นเต็มตัวไปลุยศึกยูโรป้าฤดูกาลหน้าด้วยเหมือนกันเช่นเดียวกับคริสตัลพาเลซทีมที่หกนะครับคริสตัลพาเลซนะครับก็คะแนนเท่ากับเบอร์ลี่มีลุ้นโอกาสเดียวกันเหมือนกับเบอร์ลี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพวกเขาเองไม่น่าจะอยากให้มีการโมฆะการแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายเลยทีมที่เจ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยูไนเต็ดหลังจากที่ผ่านมาในช่วง สองถึงสาม เดือนหลังพวกเขากลับมามีผลงานยอดเยี่ยมนะครับสิบเอ็ดนัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแล้วมีลุ้นนะครับแมนยูมีลุ้น ถึงอันดับที่สามที่จะจบในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดทีมที่เห็นอยู่น่าจะมีโอกาสที่ไม่เห็นด้วยจากการที่จะให้โมฆะลีก ในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เจ็ดทีมจะเหลืออีกสิบเอ็ดทีมก็จะไม่เข้าเกณฑ์แล้วนะครับจะไม่เข้าเกณฑ์ที่จะให้มีการโมฆะการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะโมฆะหรือไม่โมฆะตอนนี้มันดูแล้วลดน้อยลงไปที่สำคัญเมื่อยูโร ยูโร ทางยูฟ่านะครับเปิดทางหลังบ้านให้อย่างนี้แล้วเราไปลุ้นกันต่อนะครับว่าเมื่อไหร่พรีเมียร์ลีกถึงจะพร้อมกลับมาทำการแข่งขันกันได้อีกครั้งหนึ่งอดใจรอความชัดเจนอีกสักนิดหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นการมารายงานความคืบหน้าให้กับเพื่อนเพื่อนทุกคนในเพจได้รับทราบกันก่อนนะครับก็เอาเป็นว่ามีข่าวดีเป็นข่าวดีแล้วกันสำหรับการเลื่อนทีนี้โอกาสที่ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วกลับมาแข่งขันกันต่อค่อนข้างจำเป็นไปได้สูงแล้วครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทางด้านบนด้วยนะครับใครชอบดูฟุตบอลไปแล้วก็ลุ้นไปเชียร์สิ่งต่างๆไปก็ เข้าไปที่คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดแปะเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ว่ามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจนะครับฝากติดตามเพจแปะปากมากด้วยครับเห็นบทความเห็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ